นายกถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสำนักนายกรัฐมนตรียอดเงิน 12 ล้าน
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสำนักนายกรัฐมนตรีประจำปี 2566 ณ วัดราชผาติการาม ถนนราชวิถีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครโดยมีคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมอาทิ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นางพงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โดยยอดเงินพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้รวม 12 ล้านบาททั้งนี้ภายหลังเสร็จสิ้นพิธี นายกได้เดินทักทายประชาชนที่มาร่วมงาน โดยประชาชนได้ขอให้นายกสุขภาพแข็งแรง และร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ขณะที่นายกกล่าวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมทำบุญกันกระทรวงดีอีกสทช.เร่งจัดระเบียบซิมการ์ดมีเกิน 5 หมายเลขต้องลงทะเบียน นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวว่า กระทรวงดิจิทัลมุ่งป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ในทุกมิติ เพื่อปิดทางมิจฉาชีพและผู้ไม่หวังดีหลอกลวงประชาชน จึงประสานไปยังกสทช.ให้เร่งรัดดำเนินการเรื่องการลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์มือถือแจ้งการครอบครองกับผู้ให้บริการให้มีความชัดเจน เพื่อแยกซิมการ์ดที่ถูกใช้เพื่อก่ออาชญากรรมออนไลน์ของกลุ่มมิจฉาชีพ ออกจากการใช้งานซิมการ์ดปกติของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้หากครอบครองหมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือซิมการ์ดตั้งแต่ 5 หมายเลขขึ้นไป ต้องมาลงทะเบียนแจ้งการครอบครองกับผู้ให้บริการ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการนำซิมการ์ดไปก่ออาชญากรรมออนไลน์ต่างๆเปิดสถิติขอทานต่างด้าว 10 ปี พบกว่า 2,000 ราย นางจตุพรโรจนพานิช อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า จากข้อมูลรวมทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2557 จนถึงปัจจุบันพบขอทานจำนวน 7,158 ราย เป็นคนไทย 4,685 ราย ต่างด้าว 2,473 ราย ประเทศที่เข้ามาทำการขอทานมากที่สุดคือ กัมพูชา เมียนมา ส่วนขอทานจีนพบว่าในปี 2561 ถึง 2563 มีจำนวน 68 ราย เป็นผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่มีความพิการทางร่างกาย มีประวัติเข้ามาในประเทศไทยหลายครั้งต่อปี และล่าสุดปี 2566 พบขอทานชายจีน 6 ราย มีความพิการทางร่างกาย เป็นวัยแรงงานอายุ 22-41 ปี มาในลักษณะวีซ่านักท่องเที่ยว ปัจจุบันขอทานต่างด้าวที่พบส่วนใหญ่ ในขณะนี้เป็นกลุ่มวัยแรงงาน ไม่ใช่คนแก่ ผู้สูงอายุเหมือนเช่นในอดีต และจากข้อมูลพบว่าทั้งหมดถือวีซ่านักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่มักอาศัยอยู่ในย่านท่องเที่ยว อาทิ ศาลาแดง ย่านสะพานพระปิ่นเกล้า มีรายได้ต่อวันมากถึง 10,000 บาท
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่